สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับครูตรีนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ ที่เท่าไหร่เนี่ยที่7นะครับเดี๋ยวนี้มาออกหมายเดิมนะครับเดี๋ยวจะวนเป็นเสนา บางปะหันแล้วก็น่าจะเข้าไปในตัวเมืองอยุธยานะครับวันนี้มากับเทพปืนแต่เทพปืนอยู่ข้างหน้านะครับ ครับนี่ครับสภาพหมายก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวริมถนน มุ่งหน้าไป เป็นไงติดตามด้วยนะครับ เสาร์ที่แล้วรอดแห้วนะครับแต่ว่า วันนี้น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามีเทพปืนมาแล้วก็อากาศค่อนข้างดีนะครับผมไปครับผม อะไรวะไม่ใช่ มันรอ ไม่ อันนี้ ได้หนึ่งแต้ม โอ้ตายตายตายวัดแต่ปลาลอย ว้าวุ่นอีกแล้ว อีกหนึ่งแต้มครับสายสวย ไซโลครับ ไปได้บอกถึงเทพหน่องไหมครับ ถ้ามันเอาของผมก่อนมันที่ขยับตีอีกทีนึงมันเอาของผมนะโอ้โห
ใช่พี่มาไวกว่าเมื่อกี้หน่อย
ส่งสุดซอยครับ ใช่ปัญหาครับ เกือบโลครับตัวนี้ สุดซอยครับ ครับครูตรีนะครับก็เครื่องถ่ายมันหมดนะครับก็เลยเอามือถือ นะครับของตัวเองมาถ่ายนะครับนี่ครับผลงานรอบบ่ายนะครับก็ได้ กว่าจะได้ก็เยอะยากอยู่นะครับตอนนี้น้ำมันเยอะนะครับก็ตีตรงร่องแคบๆนะครับไม้เดียวรู้เรื่องครับอันนี้ เป็นเหยื่อของค่ายฟินฟ็อกนะครับใช้เป็นหยดน้ำมีเสียงนะครับ ก็กบยางไม่กินก็ลองเอาอะไรแปลกๆดูนะครับผม ก็สุดยอดครับฝากกดติดตามด้วยครับครูตรี Fishing ครับช่องครูตรี Channel ครับผม
นำมาจากไหนอะ
ไม่เห็นหน้า ฮะ
เอามาจากไหน
เอามาจะเป็นที่ปืนครับ
โอ้โห ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ ไซโล เจ๋ง
ดูเทปปืนตีนก่อนครับ มีตัวครับแต่ยังไม่กัด หมายขุดลอกแล้วน้ำเข้าคลองมา มีขยับแต่ยังไม่เอาครับ ตอนนี้ คนละ6คนละ3แต้ม รอดแห้ว ครับก็จบทริปเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ผลงานก็7แต้มนะครับก็จะมีไซส์ใหญ่ๆอยู่2แต้มแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปลานานะครับวันนี้ก็ หมายสวยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอตัวเท่าไหร่นะครับกัดหนีกัดหนีนะครับไม่รู้ว่าเราโดนเยอะหรือเปล่าแต่เดี๋ยวทริปต่อไปเดี๋ยว พาไปอีกหลายๆคนครับผมเดี๋ยวกดติดตามกันต่อในคลิปหน้าครับผมครับ